สวัสดีครับ วันนี้จะเอาขนมจีนนะครับที่ เป็นขนมจีนที่เหลือนะครับ อันนี้ก็ประมาณสองวันแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะเอามาให้วัวกินนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ว่าวัวจะกินหรือไม่กินนะครับ ปกติแล้วนะถ้าเป็นข้าวสุกนะครับวัวจะกินนะครับเดี๋ยวลองขนมจีนดูนะครับ ตัวนั้นไม่ค่อยแม่นนะครับ เดี๋ยวดูดูตัวนี้นะครับ โอ้ดมไม่กิน ตัวนี้กินนะครับตัวนี้ เดี๋ยวดูตัวนี้นะครับ อะไร มันก็กินนะครับ
อันนี้ผู้ดีไม่กินขนมจีน
เขาจะกินเป็นบางตัวนะครับนี่ ตัวนี้กินดี ตัวนี้ก็กิน
วีซ่ากับน้ำค้างกิน
มามาลองดูตัวนี้นะครับนี่ เดี๋ยวนี้ชิมก่อนนะครับชิมก่อน โอ้กินอยู่นะครับตัวนี้ นี่ อ่ะอ่ะ นี่ไม่กิน
น้ำขุนไม่ยอมกิน
ตัวนี้ก็ไม่กินนี่ตัวนี้ที่กินนี่เอา เอา เอาเอา
อร่อยไหม เอาน้ำจิ้มไหม
เดี๋ยว
เอาน้ำยาไหมลูก
เดี๋ยวดูดูตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ว่าจะกินหรือไม่กิน
เห็นเพื่อนกินหรือเปล่า
เอา ตัวนี้กินดีอยู่
อ่าน้ำขุนไม่ยอมกินจะมาแย่งเขาทำไม
เอาเอา เอา
ลองชิมดูชิมดู
แต่ตัวนี้ไม่กินนี่ตัวผู้เอา จะเทให้เลย ดูนะครับ
ที่ให้ไม่อยากกินนะเปาะ มันเปื้อนขี้ดิน